โครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากแม่สอดที่ถูกกำหนดให้เป็นประตูการค้าสำคัญไทยเมียนมาและเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจชายแดนปัจจุบันหยุดชะงักไปนะครับแล้วก็ไร้ความคืบหน้ามาหลายปีส่งผลให้บรรยากาศการลงทุนในพื้นที่เงียบเหงามากครับผู้ประกอบการท้องถิ่นสะท้อนตรงกันอยากจะเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งฟื้นโครงการนี้แล้วก็กลับมาเดินหน้าอย่างจริงจัง หนึ่งในผู้ประกอบการท้องถิ่นเขาสะท้อนแบบนี้นะครับว่าปัญหาหลักๆก็คือการดำเนินงานของรัฐที่ขาดความต่อเนื่องนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษเปลี่ยนไปตามรัฐบาลครับส่งผลให้หลายโครงการลงทุนไม่เกิดขึ้นจริงตอนแรกก็คาดว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดเนี่ยจะทำให้เมืองนี้คึกคักแต่ผ่านมาเป็นสิบปีทุกอย่างยังเงียบโรงงานไม่เกิดโครงสร้างพื้นฐานก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์จึงอยากจะให้รัฐบาลกลับมารื้อฟื้นโครงการนี้อย่างจริงจังอาจจะเริ่มจากการทำในพื้นที่เล็กๆแล้วค่อยๆขยายพื้นที่ออกไปครับ
เศรษฐกิจพิเศษเนี่ยความรู้ผมน้อยแต่ถ้าผมถ้าผมจะ เอามาเป็นสารตั้งต้นในความรู้เหล่านี้หรือเลียนแบบเขาคืออย่างประเทศเวียดนาม ถูกไหมฮะให้เอกชนเข้าดำเนินการเลยถ้ารอรัฐชาติหน้าตอนบ่ายๆรัฐบาลเปลี่ยนอีกสิบสมัยก็ยังไม่จบฮะอันนี้มันเปลี่ยนมายี่สิบสมัยแล้วมั้งยังไม่จบเลยแล้วจะไปยังไงต่อ
ภาคธุรกิจในพื้นที่ยืนยันตรงกันนะครับว่าหากไม่มีมาตรการฟื้นความเชื่อมั่นและการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษแห่งนี้นะครับเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดเนี่ยอาจจะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันระยะยาวแล้วก็ทำให้พื้นที่ชายแดนตากพลาดโอกาสสำคัญในการเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภูมิภาคได้ครับ